ฮัลโหล ฮัลโหล ไปนานหรือยัง อีแม่
อะไร
ก็ตอนแรกคุณแม่ร้องวันนี้เนี่ย
กินข้าวแลงแล้วบอก แม่สบายดี
ฮัลโหล ฮัลโหล ไปนานหรือยังอีแม่
ก็ดูมันสวยนะเนี่ย มันเป็นธรรมชาตินะเนี่ยแม่ชอบอยู่นะ
สวย ตรงที่หนูชอบก็คือตรงเรนโบว์
เหรอ ม
สวยั
นเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยความหมายของรูปหนูอ่ะ
มันสวยก็คือ
มันเป็นยังไงอ่ะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติยังไงคะ
ก็ธรรมชาติก็มี มีเต่าวิ่งไล่กระต่ายแล้วก็มีต้นกล้วย
ไหนไหนเต่ากระต่ายหนูอยู่ไหนมัน จนแม่แบบพยายามหาซูมหาเต่ากับกระต่ายของหนูมากเลยนะ
แล้วก็มีต้นกล้วยที่แบบสำหรับหนูก็คือแบบสวยมากต้นกล้วย แล้วก็มีนี่ต้นไม้เด็กๆน่ารัก แล้วก็มีดอกไม้อยู่สองดอก
แม่แม่สงสัยทำไมมันมีแค่นี้องค์ประกอบของหนูแม่แม่แบบอยากถามมากว่าทำไมหนูวาดแค่ต้นเดียวแล้วทำไมหนูต้องเลือกดอกไม้แค่สองดอกทำไมไม่เป็นแบบดงดอกไม้อะไรเงี้ยแม่ขอถามหน่อย
ติดเดียว มันจะเด่นไปค่ะตรงเด่นๆก็คือตรงนี้
อ๋อมันจะเด่น
นี่ตรงนี้เรนโบว์แล้วก็น้ำตก นี่ก็คือน้ำตกนะคะ ตกลงมาตรงนี้แล้วก็ค่อยๆลงมาตรงนี้ค่ะทุกคน
อืม
แล้วก็ภูเขาอะค่ะ คือเราเห็นเขาใช้สีฟ้าแล้วมันสวยนะคะ แต่พอเรามาใช้บ้างมันเหมือนภูเขา เออภูเขาที่เขาย้อมสีอะค่ะ
<laughs> แล้วเนี่ยทำไมกระต่ายหนูไม่ไม่ย้ำเขาให้เป็นแบบเส้นคมๆล่ะลูก
อืมรู้สึกว่ามันสวยแล้วค่ะ เขาเขาน่ารักแล้ว
เหรอไม่เอาเส้นดำลงเหรอคะเพราะอะไรคะไม่อยากให้เขาเด่นเหรอคะ
อืม ค่ะ
โอ้ มันจะแย่งซีนใครคะมันจะแย่งซีนใครเหรอคะ
ค่ะ มันจะแย่งซีนเต่าค่ะ
เอาแย่งซีนเต่า
แล้วก็จะแย่งซีนต้นกล้วยหนูด้วย
ฉันสง อ๋อฉันสงสารมากเลยกระต่ายน้อยฉันน่าสงสาร อืมแล้วความรู้สึกยังไงถึงอยากวาดรูปแบบนี้คะ
ก็สวยดีค่ะ มันคือธรรมชาติ แล้วก็ดูวาดง่ายดี แต่พอมาวาดจริงๆ มีหลายเทคนิคมากเลยค่ะที่แม่เราบอก เทคนิคอันนู้นอันนี้นะ จากเราวาดผ่อนคลายผ่อนคลายสนุกสนาน กลายเป็นแบบ โอ๊ยหัวจะระเบิด
ตายแล้วโอ้ย ก็แม่ก็คิดถึงครูอาร์ตกับครู
ตูน
ครูตูนคือเป็นครูที่น่ารักสำหรับแม่มากเลยนะครู ดี แอล ที วี ปีที่แล้วเนี่ยแม่แบบต้องขอบคุณโรงเรียนวังไกลกังวลมากๆเลยนะคะ
ฮัลโหล
ทุกๆวิชานี่คือแม่เรียนไปพร้อมลูกเลยนะคะ
ฮัลโหล กินข้าวหรือยัง ไปนาหรือยัง อีแม่
อะไร
ก็คุณแม่ร้องแบบนี้จริงๆ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ็ดอีหยังอยู่อีแม
สรุปคือจะทำอะไรคะ
่
จะจะไปนานหรือยังหรือว่าจะทำอะไรอยู่
ถามข่าวไง ไปนาไม่ใช่ไปนาน <laughs> เดี๋ยวเราต้องอาบน้ำนอนแล้วนะทุกคนเราดึกแล้วบ๊ายบาย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
จะนอนแล้วนะแม
จะนอนหรือนะ
่ บ่ต้องห่วงเด้อแม่ ลูกแม่สบายด
น่ารักมาก
ี แม่นี่ถนัดมากเลยเสียงนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล ไปนานหรือยังอีเมล
เอาล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสายนะ เห็นบ้านใกล้โรงเรียนนี่ก็ไม่ได้เลยนะ